นี้ก็เห็นเห็ดอีกแล้วนะครับนี่ <laughs> เห็ดเห็ดก่อนะครับ อันนี้คือ ลูกก่อหินนะที่บ้านพานต่ายเรียกนะครับนี่ ด้านในก็คือ โอ้ นี่ อันนี้คือสามารถนอนได้หลบฝนได้นะครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่หลังจาก อี พี ที่แล้วเราก็ มานอนมานอนตั้งแคมป์นะครับนี่ อี พี นี้นะครับพรานต่ายก็ จะพา เอฟ ซี ไปที่ถ้ำร้างนะครับ นี่ที่พระสงฆ์อยู่เนาะ ก็ระยะทางการเดินก็ประมาณสองกิโลนะครับห่างจากจุดนี้นะครับผม นี่ด้านหลังก็ยังอยู่กับคุณอั๋นนะครับไม่รู้คุณอั๋นทำอะไรนะครับผม
สวัสดีครับ กำลัง
ทำอะไร
กำลังทำที่ใส่เห็ดนะครับผมไม่ได้ถือตะกร้ามานะครับไม่คิดว่าเห็ดจะออกนะ
คุณ
คือผมไปเข้าห้องน้ำนะครับเห็นเห็ดเยอะเต็มมากเลยนะ
ตะกร้าก็ไม่ได้เอามาเนาะ
ตะกร้าไม่ได้มาถุงใหญ่ก็ไม่มีนะครับผมมีแต่ถุงนี้นะ ก็เลยแอดเอาเนาะ
อ่ะ ครับยังไงก็ไปติดตามกันได้ว่าเราจะได้เห็ดไหมหรือว่ามีแค่นั้นหรือเปล่านะครับ
ไม่รู้
<laughs>
น่าจะคิดตัวผมให้ผมทำด้วยนะ
อ่ะครับผมหลังจากนี้เราก็จะเดิน ไปจุดนี้นะครับผมประมาณสองกิโลเนาะยังไม่ลงเขานะครับไป โอ้คุณอาเห็นละโงกเหรอครับนี่
ไป
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่มาก ดูเทียบนะกับหน้าผมอันไหนใหญ่กันใหญ่กว่าหน้าเขาอีกนะ
หอมนะคุณอัน
อืมหอมครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือเอาไปย่างได้นะ
เนาะ
นี่ถ้าเกิดอันนี้คือเราจะเดินทางต่อเราไม่เอานะ
ครับผมอ่ะเอาไป
เอาไว้ให้ทำเป็นเชื้อเนาะ
เป็นเชื้อใช่ครับโยนแถวนี้แหละนะจิกจิกจิก
โอ้เสียดายเลยคุณอัน
ใหญ่มากเลยเนาะ
อยากเอาไปกลับเด้ ถ้าถึงบ้านน่าจะเละหมดนะครับ
<laughs> เละแน่นอนครับผม
วันนี้ถุงเราก็ไม่มีนะครับผมแต่เห็ดออกมากเลยนะ อืม อืมหอมมากครับผมอ่ะหลังจากนี้เราก็ไปเอาที่ดอกที่มันจุ่มๆเนาะ เผื่อมันๆนะครับผมไป นี่ โอ้ในแนวทางเดินก็ แดดเริ่มออกแล้วครับผม เริ่มมี แสงแดดแล้วนะ สงสัยจะร้อนนะครับ นี่ระยะทางที่เรา ไปในแนวทางนี้คือจะมี พวกเห็ดนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะว่าเราจะได้เห็ดหรือเปล่านะ ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวถ้าเห็ดออกก็คือเราไม่มี ภาชนะใส่ใส่แน่นอนนะครับ อืม มาถึงจุดนี้เห็นไหม ได้กลิ่นแบบหอมๆนะ เหมือนเห็ดมันจะออกนะครับผม เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะครับนี่ เรามาเห็นลูกก่อนะหมากก่อนะเห็นไหมนี่ อันนี้คือต้นหมากก่อนะ อันนี้คือสัตว์กินนะครับนี่พวกบ่างพวก กระรอกพวกอะไรกินนะครับนี่ อันนี้คือในแนวนี้คือจะเยอะมากเลยต้นก่อนะครับ แล้วก็จะมีต้นก่ออีกต้นหนึ่งนะครับคือต้นเก่าลัดหรือ หมากก่อหนามนะครับ ที่อยู่ในลูกเขาลูกนี้นะเดี๋ยวพานต่ายพาไปดูนะว่า มันจะเป็นหรือเปล่าหมากก่อหนามนะครับ หรือว่าเกาลัดอีสานนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะ ระหว่างทางนะครับผม โอ้ไก่ป่าเห็นไหม นี่เสียงไก่ป่านะครับ อ่า สงสัยมันจะตื่นคุณอ่านหรือเปล่านะครับ นี่ ระหว่างทางเดินเนาะ เนาะเยอะมากเลยนะสัตว์นะ พวกไก่ป่ายิ่งเยอะนะครับ โอ้ มาถึงจุดนี้นะครับดอกไม้สวยมากเลยนะ ดูนะครับ นี่สีขาว นี่นะครับ ดอกไม้ของเรานะครับผม สวยมากเลยนะ อันนี้พระตายก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นต้นอะไรนะครับ นี่มีทุกสีนะ อันนี้คือระหว่างทางที่เรา เดินมานะ ในในเนินหินนะครับจุดนี้นะครับ อ่ะยังไงก็ ขอพักก่อนนะครับผม โอ้กิ้งกือครับผม สีแดงนะครับ นี่อันนี้คือระหว่างทางนะครับผม นี่นะครับมาถึงจุดนี้นะครับ อันนี้คือ ลูกก่อหินนะที่บ้านพานต่ายเรียกนะครับนี่ ด้านในก็คือ มันจะเป็นพวก โปรตีนนะครับคล้ายๆพวก แป้งนะครับนี่ไม่ใช่โปรตีนนะเป็นแป้งนะ นี่ด้านในก็เหมือนพวก ลูกกระบอกนะครับ นี่อันนี้คือ เยอะมากจะเป็นลูกกลมๆนะบ้านพานต่ายเรียก หมากก่อหินนะครับ นี่ เดี๋ยว จะพาไปดู หมากก่อหนามนะถ้าถ้าเจอนะครับเกาลัดนะ โอ้เยอะมากเลยนะครับนี่ เอาไปคั่วก็หอมนะครับ ลูก หมาก ก่อนหินนะ นี่ อ่ะอันนี้คือระหว่างทางที่เราเดินนะครับผมไป นี่ครับเรามาถึงจุดนี้นะครับเราเห็นเห็ดนะ โอ้ นี่ เห็ดแดงๆนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดก่อนะครับนี่ เพราะว่ามันอยู่ในแนวหน้าผาแล้วก็อยู่ในแนว ป่าที่เป็นแบบนี้นะครับนี่จะมีต้นก่อนะครับ ส่วนมากจะออกในด้าน ตรงพื้นที่เป็นต้นก่อนะ อันนี้คือเห็ดก่อนะครับ อ่ะได้มาหนึ่งดอกแล้วนะครับผม นี่ สวยๆนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ นี่ ด้านล่างเป็น แนว หน้าผานะครับ เหมือนมีถ้ำด้านล่างนะครับจุดนี้นะ นี่ เป็นหน้าผาสลับซับซ้อนไปแบบนี้นะฮะเป็นสะง่อนหินนะครับนี่ แนวนี้ก็เห็ดออกเหมือนกันนะครับด้านล่างนะ ลมเย็นสบายนะครับเดินป่าวันนี้เนาะไม่ แบบ ชิวๆนะครับผม ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยเหมือนเหมือนจะมีถ้ำนะครับเดี๋ยวพานตายลงไปดูนะ โอ้นี่ครับลงมาด้านล่างนะครับตอนนี้นะ นี่ ในแนวนี้นะเหมือนเหมือนจะมี ถ้ำนะไปดูนะครับ ในแนวหน้าผาจุดนี้แหละครับ อันนี้คือพานต่ายพามาสำรวจนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะเป็นถ้ำนะ ตรงนี้นะครับผม ฮะ โอ้ นี่ เป็นหลืบถ้ำนะครับเป็นหลืบหินเข้าไปนะ ตรงจุดนี้เห็นไหมครับนี่ โอ้ นี่ อันนี้คือสามารถนอนได้หลบฝนได้นะครับ หินสวยมากนะครับผม ก็เหมือนมีร่องรอยนายพรานเข้ามาอยู่นะครับ นี่ ด้านในก็ แห้งนะครับไม่เปียกนะ อันนี้คือระหว่างทางที่เราเดินในแนวหน้าผานะครับ ก็เป็น จุดที่พักอาศัยได้เวลา ฝนตกนะครับ นะด้านหน้าก็ ลัดเลาะไปก็สามารถ เดินดูได้นะครับผมเหมือนจะมีถ้ำอีกนะฝั่งด้านหน้านะครับผม โอ้ เดี๋ยวพานต่ายพาไปดูนะครับ นี่ก็เห็นเห็ดอีกแล้วนะครับนี่ <laughs> เห็ดเห็ดก่อนะครับ ในแนวหน้าถ้ำนะครับเห็นไหมนี่ เราก็ได้เห็ดเพิ่มมาอีกนะครับ โอ้ฝั่งนู้นเหมือนมีหลืบหินนะ เดี๋ยวพานต่ายพาไปดูนะครับผม นี่ไป วู้ คุณอ่านยังไม่มานะครับผม ไปเราไปดูครับ โอ้มันเป็นแค่ หน้าผานะครับเป็นแค่ชะง่อนหินนะ เป็นชะเงิบหินออกมานะครับ นี่ อ่ะไม่ขอเข้าไปไปสำรวจเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยเวลาเข้าไปใกล้ๆนะครับต้องขออภัยนะครับผม อ๋อมาถึงจุดนี้ เห็นเห็ดอีกแล้วนะ โอ้ อ๋อเห็ดเยอะมากเลยนะครับนี่ แต่ว่ามันเท่าแล้วนะครับ แต่ว่าดอกนี้ก็คือ โอ้ ดอกใหญ่มากเลยนะ ดูนะครับ ในแนวหน้าถ้ำตรงนี้นะครับนี่ เราก็ได้เห็ดมาเพิ่มแล้วนะ แต่ว่าเราไม่มีตะกร้าใส่นะครับ เราได้เพิ่มอีกแล้วนะครับผมระหว่างทางที่เรา จะเดินนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือเป็นหน้าผาแนวชันเนาะไป ขึ้นไปดีกว่านะครับกลัวไหลตกหน้าผานะครับผม นี่ นี่นะครับอันถ้ำที่เราสำรวจนะครับนี่เราก็มาเจอ ด้านนอกนะครับโอ้น่าพักเนาะ แขนเปได้สบายเลยนะ อ่ะอันนี้คือ ระหว่างทางนะครับ โอ้ มาถึงจุดนี้นะครับ เรามาเจอสะง่อนหินนะ นี่ เป็นที่พักได้นะครับนี่ฝนตกเราสามารถอยู่ได้นะ นี่พานต่ายไม่ขอเข้าไปถ่ายด้านในเนาะ โห ระหว่างทางที่เราเดินมานะครับผม พานต่ายหิวข้าวนะ ขอพักกินข้าวแล้วก็รอคุณอั๋นนะครับ นี่ โอ้ สิบโมงเพิ่งสิบโมงนะครับตอนนี้คือหิวข้าวแล้วนะ สงสัยแบบ กินข้าวต้มเนาะ มันไม่ค่อยมีพลังนะครับ ปิ้งหมูนะครับนี่พรานต่ายปิ้งไว้นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวแต่เมื่อวานนะครับ ตั้งแต่ตอนเย็นพรานต่ายเอามาจากบ้านนะ มีข้าวเหนียว นี่ก็แบบ ข้าวเหนียวค้างคืนเห็นไหมครับนี่ มันก็จะแฉะๆนิดนึงนะ อืม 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 อร่อยมากครับ ก็ได้มาแล้วนะครับเราก็เดินพร้อมกันเนาะ นี่ โอ้ดอกไม้สวยมากเลยนะครับผม ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะเล็กๆเห็นไหมครับนี่ เป็นดอกเล็กๆนะสวยมากเลยนะ
นี่ครับตาย อันนี้เป็นรอยไก่เขี่ยหรือเปล่าครับตาย
ฮะ
นี่นี่
อ่ะระหว่างทางนะครับผมตรงไหน
นี่นี่เป็นรอยไก่ป่าเขี่ยไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ
นะครับเป็นเป็นรอยแบบคุยเขี่ยนะครับผมในดินนะ
รอยไก่
รอยไก่ป่าเนาะ
มันคุยเคลียร์หาอาหาร
นี่ครับ
นี่ระหว่างทางนะครับเดินของเรานะ มันจะเป็นไก่ตัวเมียนะครับ
ไก่ตัวเมียเหรอ
เออ ไปครับ โอ้นะครับ เรามาถึงจุดนี้นะครับนี่ ก็เป็นแนวลานหินนะครับแล้วเขามาถึงจุดนี้นะครับนี่ เป็นลานหินกว้างนะ นี่นะครับ ในแนวทางเดินนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมวิวจุดนู้นนะครับผมนี่ จุดด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า มันจะสวยไหมนะครับผมไปดูฝั่งนี้นะครับนี่ เรามาเดินมาถึงจุดนี้นะครับจะ เป็นแนว สะพานนะครับนี่ ระหว่างที่เราจะเดินไปนะครับ จะเป็นแนวสะพานเห็นไหมครับนี่ ที่เราจะเดินข้ามฝั่งนู้นนะครับ เพื่อไปดู บรรยากาศด้านหน้านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นร่องเขานะ ด้านล่างนะครับ นี่เราต้องไต่ข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไปดู บรรยากาศด้านหน้าเนาะ ไปครับผม เหมือนมันจะหักนะครับนี่ เราต้องค่อยๆเดินนะครับ โอ้ นี่ โอ้ ฮะ โอ้นะครับเราข้ามมาถึงจุดนี้นะครับ นี่เพื่อมาดูบรรยากาศด้านหน้านะครับเห็นไหม ด้านล่างนี่คือจะเป็นแนวชันนะครับประมาณสี่สิบห้าองศานะครับเห็นไหม เราจะเข้าไปไปใกล้ไม่ได้นะ โอ้ด้านหน้าก็ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะ อันนี้คือจุดที่แนวหน้าผาที่เรามานะ นู้นนะครับฝั่งนู้นก็ เป็นทิวเขานะครับ บรรยากาศดีมากเนาะ อ่ะมาเราลุ้นคุณอ่านนะครับ จะข้ามมาฝั่งนี้นะครับค่อยๆเดินนะเพราะว่าต้นที่เป็นต้นนี้อ่ะ ที่มันค้ำอยู่นะคือมันตายแล้วนะมันดอกเลยเด้อ
มันดอกอะไรเหรอ
เออ ระวังนะ ค่อยๆเดินมานะ อ่ะค่อยๆค่อย
เดี๋ยวนะไปแต่ถ่ายคนแล้ว เหยียบได้อยู่เป็นบ่
เหยียบได้เหยียบได้ มามา
ไม่ได้ไม่ได้ จับได้ประมาณ
จับได้
โอ้ย
กลัวมาเร็วมาเร็ว
คือบันได <laughs> สะพานนี้ทำไมมันมันน่ากลัวมากนะพานต่าย
ฮะ
ไม้นี่มันมันดอกแล้วใช่ไหม
มันดอกแล้วนะ
โอ้
มาเดินมาเดินมา
ครับ อึ๊บโอ้ โห ดูทางเรามานะผม
ไต่ไม้มาเนาะ
ใส่ไม้มาโอ้หินก้อนนี้นะ
จุดที่เราพักนะครับวันนี้นะครับคือเราพักหายเหนื่อยก่อนนะ ดูนะครับ คุณอ่านก็ทานข้าว อิ่มแล้วเนาะ
ครับ
นี่กิน
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็นนะ
ไม่ใช่ว่ากินข้าวตอนเย็นนะกินข้าวที่มันเย็น
อ่ะแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ
ครับ
นี่ประทังชีวิตได้แล้วตอนนี้นะ กินแค่หมูปิ้งที่พานต่ายปิ้งเมื่อเช้านั้นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ข้าวก็แต่เมื่อวานนะครับ อ่ะยังไงก็ เราก็พักก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินต่อนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับผม จุดที่เป็นถ้ำพระ ร้างนะครับผมไปดูนะว่าจะมีอะไรนะครับด้านในนะ ไปครับผม หลังจาก พักผ่อน ที่นี่นะครับนะแล้วก็ มาชมบรรยากาศแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับผมแต่ว่าจุดอุปสรรคของเราตอนนี้ก็คือ นี่นะครับบันไดนี่แหละ มันผุพังมากเลยนะต้นไม้ก็ผุแล้วนะ นี่ พานต่ายก็เสียวๆนะเวลาเราเดินนะครับ นี่ดูนะครับ ไม้มัน มันหักแล้วนะ
โอ้ยเดินระวังนะพันตาย
นี่เราต้อง
พันตายหนักกี่กิโลเนี่ย
โอ้ เจ็ดสิบไปเลย
เจ็ดสิบโอ้โอเคผม ก็
กระเป๋าด้วยเด้
หกสิบนะครับน่าจะสบายนะถ้ามาตายสบายนะครับผมระวังให้มันมันดอกนะไม้นะนะพันตาย
ดูนะครับผม ตัวไหน
ที่ที่จับนะ
โอ้ยแต่มันหักบุ่มลงนะนี่
ปึ๊บ
เออ อ่ะนะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับ
ขาพันยาวนะครับมีชัยไปกว่าครึ่ง
ข้ามมาแล้วนะ อ่ะเหลือคุณอันนะครับผม ดีๆนะคุณอัน
ผมวิ่งเลยได้ไหมเนี่ย
มันสูงนะด้านล่างนะ เราเหยียบไม้มานะคือเหยียบให้มันคู่ๆนะให้น้ำหนักมันลง ให้น้ำหนักมันลงอย่าไม่ต้องขย่มอ่ะคุณอันไม่ต้องขย่มมาเลย
ขยับใช่ไหม
ไม่ต้องขย่มมาเลย เพราะถ้าขย่มมันจะหัก ไม่ต้องขย่ม ค่อยๆค่อยๆอ๋อโอเคครับผม ปลอดภัยแล้วเนาะ
ปลอดภัยครับผม เล่นเอาเสียวเลยนะ
<laughs> อ๋อมาถึงจุดนี้นะครับเห็นไหม นี่ อันนี้คือจี้โป่มป่ะ
ใช่จิโร่บ้านผมจิโร่นะครับ
บ้านพานตายก็เรียกจีล่อนะครับเห็นไหม ขึ้นมาหลังเขาก็มีนะครับนี่คืออาหารชั้นเลิศนะ ถ้าเราเอาเสียมมาคือเราสามารถขุด
อันนี้พานต่ายดูไหมตัวผู้หรือตัวเมีย
หัวก็ไม่รู้เลยเนาะ
เอ้าดูง่ายๆครับ
ดูยังไง
ถ้าตัวผู้มันจะเป็นขุยแบบนี้ นี่นี่
ใช่ไหม
ถ้าถ้าตัวถ้าตัวผู้มันเป็นขุยนี้เพราะว่า อ่าตอนกลางคืนมันจะ ขุดออกมาแล้วก็มาร้องตรงนี้
อ๋อมาร้องหาคู่
ใช่ครับแต่ถ้าตัวเมียนะถ้าตัวเมียจะขุยจะเป็นแบบนี้ครับตัวเมียคือมันจะไม่ออกมามันจะเป็นแบบนี้ถ้าตัวเมีย
โอ้ ถ้าเกิดว่าร้องเสียงเพราะ จะตัวเมียจะมาหาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าตัวไหนคือเราไม่เพราะคือตัวเมียไม่มาหา
ใช่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยคือจะเป็นตัวเมียถ้าเกิดเป็นขุยเหมือนเมื่อกี้เนี่ยตัวตัวผู้
โอ้อันนี้อันนี้คือ สูตรคุณอั๋นนะครับผมอ่าอันนี้ระหว่างทางที่เราเดินนะครับ
ใช่ครับ
นี่เยอะมากเลยนะครับนี่ขุยนี้ก็มีนะนี่
นั่นน่าจะออกแล้วครับ
ออกแล้วไม่ออกมันตันอยู่นะ
ใช่ไหม ตันอยู่ใช่ไหม
ใช่ ให้คุณอั๋นขุดเนาะไปคั่วกินนะครับ ไปครับผม นะครับจุดนี้คือใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่คือเป็นช่องลมนะ
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมพันต่าย
ใกล้จะถึงแล้วนี่อยู่ด้านหน้านี่
โอ้
นี่ลมพัดขึ้นมาเลยเป็นช่องลมนะครับ จุดที่เป็นถ้ำพระนะครับ
นี่
ไปดูกันว่ายังเหลือหลงเหลืออะไรอยู่นะครับจุดนี้นะ
เหมือนทางเดินไปเลยเนาะตรงนี้เหมือนทางเดินเลย
นี่มันรกร้างหมดแล้วนะครับไฟไหม้หมดแล้วนะ
นี่เป็น
นี่ถึงแล้วนะครับจุดที่เราจะมา ดู ถ้ำพระนะครับผม
ถึงเราพาตาย
ถึงแล้วถึงแล้วนี่
ได้โอ้โห
มามาดูคุณอัน นี่
โอ้ครับ
ปอ
เราพักเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ไหมพระอาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ย
น่าจะเป็นถ้ำพระนะครับ แต่ว่ามีไม้ด้วยนะ นี่ จุดที่ยังหลงเหลือนะคุณอัน
โอ้
เห็นไหม
โอ้นี่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้น่าจะเป็น ที่ที่ท่านใช้แบบ ปักปักกดปักอะไรเนาะ
เห็นไหมยังหลงเหลือ
อ๋อ
ผ้านะครับ
ใช่ใช่ครับนี่
ที่ท่านอยู่นะครับ
อันนี้ไม่เหมือนโต๊ะเลยนะพันต่ายเนาะน่าจะเป็นชั้นวางของอะไรสักอย่างนะ
ไหน เออ
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นผ้าห่มนะครับผมของพระนะครับ
นี่
แล้วก็โอ้อันนี้เป็นกฎเนาะพันต่าย
ใช่ครับ
นะครับอยู่ตรงนี้
ด้านหน้าก็เป็น
ตรงฐานนะครับผม
จุดน้ำตกหรือเปล่าคุณอันนี่
นี่ครับลักษณะนี้ก็ ตัวนี้
เนี่ย นี่นะครับ ก็ยังเหลือข้าวของที่เครื่องใช้นะครับเห็นไหม ก็เป็นที่ท่านทำเป็นแท่นนะครับ นี่ อันนี้คือน่าจะล้างนานแล้วนะคุณอัน
เนาะดูจากร่องไม้ครับ แบบ มันมันเป็นร่องไปลึกอยู่นะ
นานแล้วนะ
น่าจะนานแล้วครับผม
นี่ยังหลงเหลือก็มีผ้าของท่านอยู่นะครับไม่รู้พระองค์ไหนนะครับที่มาจำพรรษาเนาะ นะครับในบริเวณถ้ำก็กว้างนะครับนี่ เป็นชะง่อนหินฝนตกคืออาศัยอยู่ได้เลยนะ ไม่เปียกนะครับ นี่ในแนวที่ พระท่านอยู่ก็สร้างเป็นที่ น่าจะเป็นส่งน้ำหรือเปล่าหรือว่า เอาไว้ภาชนะรองน้ำจากหน้าผาหรือเปล่านะครับ นี่ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเข้าพรรษาก็ไม่มีพระเข้ามานะครับ นี่ก็มีแนวกั้นนะครับที่เป็นไม้ กั้นดินไว้นะครับเห็นไหม นี่ แล้วก็มีร่องรอย นี่นั่งได้ชมได้ชมวิวได้นะครับ ด้านนี้ก็ จะเป็นบันไดนะครับเห็นไหม โอ้อยากซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนี่ จะเป็นบันไดที่ ใช้ลงไปด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราต้องหาทางลงไปด้านล่างกัน
นี่ แต่ว่าไม่มีทางลงเนาะ ไฟไหม้หมดแล้วบันไดนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาทางลงไปด้านล่างนะ เผื่อจะมีอะไรดูให้เห็นนะครับ นี่อันนี้คือ ในแนวที่ หน้าถ้ำนะครับ ในบริเวณถ้ำก็มีประมาณนี้นะครับ จุดที่ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับในเขาลูกนี้นะ ภูเขาลูกนี้ใหญ่มากนะครับ โอ้ดูด้านนี้นะครับก็เป็นรูเข้าไปนะ ในบริเวณถ้ำนะครับ แล้วก็เห็นร่องรอย ที่ท่านทำไว้นะ น่าจะเป็น แท่นพระหรือเปล่านะครับด้านหน้านี้นะ เอาไว้บูชา นี่ทำจากไม้นะครับ แล้วก็เห็นน่าจะเป็นขันนะครับ จุดนี้นะ นี่ น่าจะเอาไว้ปักธูปเทียนนะครับ แล้วก็แต่งขันนะครับ นี่ในแนวถ้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่กั้นนะครับ นี่น่าจะเป็นกั้นอะไรก็ไม่รู้นะ กั้นทางเดินให้ลงทางฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้คือในแนวหน้าผานะครับ จุดนี้ แต่ว่าไม่มีทางลงไปสำรวจด้านล่างนะ อืม นี่นะครับ บรรยากาศหน้าถ้ำนะครับ นี่ น่าอยู่มากนะคุณอั๋น
ใช่
เนาะ
เรามาตั้งแคมป์ตรงนี้ไหมครับตาย
ฝนตกนี่ไม่ต้องกลัวนะ
ใช่ครับฝนตกฟ้าร้องยังไม่ต้องกลัวเลยนะ
กลัวแต่ดินถล่ม
แต่หินก้อนนี้ก้อนใหญ่เนาะน่าจะอันนั้นยากถล่มยากอย่างผมว่า
ใหญ่มาก อ่ะเราได้สำรวจเรียบร้อยนะครับ จุดนี้เนาะก็มีประมาณนี้นะครับโอ้โหนะคุณอั๋น <laughs> เดินลำบากไหมคุณอั๋น
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะ นี่หลังจากคุณอั๋นลงไปสำรวจนะครับผม ไม่รู้เป็นยังไงด้านล่างนะ ต้องไปติดตามดูช่องคุณอั๋นนะครับ ด้านล่างเนาะ นี่พันตายก็เพิ่งนอนนะ เมื่อกี้โว้แบบเมื่อคืนไม่ได้นอนพักผ่อนนะ หลับเลยนะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ นี่พันตายนอนตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยครับนี่ตรงไม้ตรงนี้นะ หลับเลยนะ นี่นะครับเราก็ได้สำรวจแล้วนะครับ จุดด้านในถ้ำที่เราเข้ามานะครับ นี่เราก็เจออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เข้ามาในจุดนี้นะครับ นี่ก็ถ้ำก็ใหญ่นะครับ ก็สามารถอยู่ได้นะครับเนาะถ้าเกิดว่าเรามาช่วงที่เป็นยังสมบูรณ์กว่านี้นะจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกุฏิร้างฝั่งนู้นนะ
ใช่กุฏิสองแห่ง
ด้านล่างก็กุฏิใช่ไหมคุณอัน
ใช่ใช่ครับ
เออแต่ว่าไฟไหม้แล้วเนาะ
ไฟไหม้
ไม่เห็นร่องรอยอะไรแล้ว เหลือแค่ที่
บันไดลง
เห็น กับบันไดลงเนาะ
ใช่แล้วก็เป็นคานเฉย
อืมอ่ะเราก็สำรวจ
ๆแต่ด้านล่างมันมีถ้ำอีกนะ
บอก
มันเป็นถ้ำแบบช่องประมาณเท่านี้ครับยาวไปเลยนะ
สวยไหม
สวยแบบยาวอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้
ใช่แล้วก็ในในทางที่เดินนะมันจะมีก้อนหินก้อนหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับแล้วก็จะมีรอยขีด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 
เป็นรอยอะไรครับนะ
เหมือนรอยขีดขีดขีดเป็นแบบเนี้ยขีดแบบเป็นเป็นเหมือนแบบยังไงเป็นแยกเป็นแยกมานะ
โอ้เป็นสีอะไรรอยขีด
คือรอยเอาเอาของแข็งขีดในหินครับตั้งตั้งอยู่นะตั้งอยู่เหมือนป้ายรูปศพอะตั้งขึ้นไปนั้นเลยครับตั้งในกลางทางเลยแล้วก็ใกล้ๆกันจะมีแบบเป็นขวดน้ำขวดใหญ่เปิดฝาตั้งไว้อยู่ไม่แน่ใจว่าเขาบูชาไปตรงนั้นหรือเปล่านะ
อ๋อ โอ้ ด้านล่างใช่ไหมเนาะ
ใช่ที่ผมเดินไปดูครับผม
เออเราก็
ไปดูในคลิปผมก็ได้นะ
เออไปดูในคลิปคุณอั๋นก็ได้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ลงไปดูเนาะเพราะว่ามันสูงไม่มีทางลงนะให้คุณอั๋นลงไปเพราะว่าต้อง
ครับ
support ด้านบนเนาะ
ผมอ้อมไปนู่นเลยครับอ้อมไปไกลมากเผื่อจะโค้งมาได้
ครับ อ่ะยังไงเราก็ได้สำรวจแล้วนะถ้ำนะครับผม นี่เดี๋ยว อี พี หน้านะครับพรานต่ายกับคุณอั๋นก็จะไปดูที่อ่า เมืองลับเลนะครับหรือว่า
อ่าเมืองบาดาล
เมืองบาดาลเนาะ
ใช่
อ่ะยังไงนะครับ อี พี นี้ผมกับคุณอั๋นหลงป่านะครับ ก็จะลา เอฟ ซี ไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องพรานต่ายสายป่าแล้วก็เพจพรานต่ายสายป่าแล้วก็คุณอั๋นหลงป่านะครับ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม อี พี นี้พรานต่ายก็จะลา เอฟ ซี ไปตรงนี้นะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ